ปีนี้ข้าพเจ้ามีข้อแนะนำบางประการที่ข้าจะเสนอให้บัณฑิตนำไปใช้ปฏิบัติงานเพื่อความสำเร็จและความเจริญมั่นคงของท่าน
ประการแรก ควรจะถือว่างาน ควรจะถือว่างานที่ทำทุกอย่างมีความสำคัญและจำเป็นต้องกระทำให้เสร็จสมบูรณ์อย่างดีที่สุด
ดังนี้ แต่ละคนจึงต้องเอาใจใส่ผูกพันกับงาน ตั้งใจทำงานให้จริง ไม่จับจุดท้อถอย ทั้งต้องมีความรับผิดชอบ ความเข้มแข็งอดทน ความอุตสาหะ ภาคเพียรอย่างสูง และสม่ำเสมอ ทั้งในการปฏิบัติงาน และการติดตามประเมินผลงาน
ประการที่สอง ควรจะรู้จักปรับหลักวิชาและทฤษฎีที่เล่าเรียนมาให้เข้ากับงานที่ทำ เข้ากับเหตุการณ์และสภาวะแวดล้อมอย่างเฉลียวฉลาดและพอเหมาะพอดี จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้และสร้างสมประสบการณ์ไว้ให้มาก
พร้อมกับพยายามฝึกฝนอบรมความคิด วิจารณญาณของตนให้มีกำลังเต็มที่ด้วยการฝึกทำจิตใจให้มั่นคงหนักแน่นด้วยเหตุผลและเป็นอิสระจากอคติเพื่อให้สามารถพิจารณาวินิจฉัยเรื่องราวและปัญหาต่างๆได้กระจ่างแจ่มแจ้งและถูกต้องคล่องตัว
ประการที่สาม ควรจะเข้าใจว่าการทำงานทุกอย่างมีการเกี่ยวข้องประสานกับผู้อื่นส่วนอื่นอยู่เสมอ จึงต้องรู้จักทำตัวทำใจให้กว้าง ให้เห็นความสำคัญของผู้อื่นและงานของผู้อื่นว่าเท่ากับความสำคัญของตนเองและงานของตนสำคัญที่สุดต้องเข้าใจให้ถูกด้วยว่า
การประสานงานกันนั้น คือการไม่แบ่งฝ่าย แบ่งพวกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน หากเป็นการร่วมมือ ปรองดอง การทำงาน ด้วยความจริงใจ เห็นใจและเข้าใจกัน โดยมุ่งหวังผลสำเร็จร่วมกัน เป็นสำคัญ เป็นสำคัญกว่าสิ่งอื่น พระราโชวาทในพิธี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ณ หอประชุม มหาวิทยาลัยศิลปากร วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม